<laughs> เอาโจ ไอ้จะมัก มามาดูนะคะ Solex นะคะ Moto Velo นะคะ เออโมเดลของเขาสามพันแปดนะคะ ดูสภาพนะคะ อันนี้มันอยู่ใน garage แล้วพอดีโดนน้ำนะคะ น้ำมันท่วมขึ้นมา แล้วเป็นรถของน้องชายนะคะ น้องชายของลุงอ้วน ก็เลยเอาฝากมาให้ลุงอ้วนช่วยดูเครื่องยนต์นะคะ engine นะคะ ตรวจสอบแล้วก็ repair ด้วยนะคะ ในสภาพก่อนที่จะเอาเอามา repair ตรวจสอบเครื่องยนต์นะคะ ดูนะยางนอกยางในก็เยินไปหมดแล้วเนี่ย น้ำน้ำท่วมนะขี้โคลนที่ล้อเต็มเลยนะ มันอยู่ใน garage แล้วพอดีบ้านเขาติดกับลำธารเนี่ย แล้วช่วงที่ฝนตกหนักๆน้ำมันท่วมนะคะ มันเอ่อขึ้นมาท่วมใน garage เขา Mobylette เป็น Moto Velo ของฝรั่งเศสนะคะ อันนี้เป็นรถรุ่นหลังสงครามโลกนะคะ Après-guerre de ใช่ปะ
Of course, not before the war.
อ่าฮะ
Huh?
อือฮะเป็นรุ่นเอ่อ
The year seventy, uh,
เป็นรถเอ่อรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
sixty, seventy, eighty.
อ๋ออยู่อยู่ในปี เอ่อ eighty seventy
Faut regarder, je ne sais, I cannot say the,
ก็บอก อยู่ในอยู่ในราวๆโอ้ในปีหนึ่ง
I cannot say just.
หนึ่งเก้า แปดศูนย์หรือเจ็ดศูนย์หกศูนย์นี่แหละค่ะเขาจำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถของเขาเป็นรถของน้องชาย เขาเอามาฝากให้ช่วยตรวจสอบเครื่องยนต์ทำความสะอาดให้มันเดินได้ให้มันขับได้นะขับเคลื่อนได้นะคะ ดูสภาพนะคะ กระจกกระจกพัง
You
นะ
have small difference to
อืมฮึ
this one. It's nearly the in the last model. So you have,
อ๋อเป็นละรัดโมเดล
you have there,
อ๋อเออเออ
there, you have uh, the seat is different.
เออเออ
Look, there you have one spring.
อ่าฮะเหมือนโช้คกันเนาะ
Uh,
แล้วแมม โช้ค
the, the color,
อืม
and, uh, and then when you come into this one, look, the seat is different.
อือฮึ อ๋อเออใช่
You have two springs.
เออมันมัน
The, the level,
แล้วแมมแล้วแมมโมโดนะทัวมิน เออวิซองสิ
it's trois mille huit, yes. Yeah.
เออฮะ
You have this one different
อ่าฮะอ๋อ
in rubber.
อือฮึ
This one it's metal, same the bikes.
อืม
Something so not many different.
อ๋อเขาบอกว่าเป็นโมเดลสามพันแปดนะคะสองตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะสามแปดแต่มันแตกต่างกัน
Mm-hmm.
สังเกตที่ตัวแฮนด์นะคะ อันนี้คลัตช์เนาะ
No brake.
เบรกเหรอเอาเบรกนอกมันมันอา ดวดนะ
Four side, back side.
อ๋อเบรกทั้งสองข้างคือเบรกล้อหน้าและล้อ หลังนะคะ
And to, to you start the engine,
อ๋อ เออสตาร์ทเองอ๋อ
you make that, and then to pedal, you push four side, ba, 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 ba.
อ๋อโอเคเขาบอกว่าเรา สตาร์ทเนี่ยนะไอ้เป็นเกียร์นะคะมีเกียร์เดียว
And then uh,
ผลักไปแล้วค่ะแล้วก็
that's the engine. You make the engine to the wheel there.
เออเออ เออ
There he coming one ring so
อ๋อ อืม
to the tire, and when you push four side, ba, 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 party.
อืม อ๋อโอเค
And
อ๋อแล้วก็ผลักไปข้าง หน้าแล้วก็สตาร์ทด้วยไอ้เนี่ย
and then you have
อืมนะอ๋อเป็นคลัตช์อ๋อเป็นคันเร่ง
gas up.
แล้วก็ไอ้เนี่ยที่ที่เนี่ย
Huh?
ไม่ใช่ดิฟมันตัดมันเออให้ดูว่ามันแตกต่างไม่ใช่
Quoi? Huh?
no
Pedal,
เออเพดานเนี่ยนะมันแตกต่างเอออ๋อเป็น
rubber.
rubber อืม
We stay in high water.
เออเนี่ยมันก็น้ำมันท่วมขี้โคลนบานตึมเลยเนี่ยเดี๋ยวน้องเน่เขาจะจัดการทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสอบเช็คเครื่องยนต์นะนะให้เขาให้น้องชายน้องชายมาฝากให้ดู ก็มันจะแตกต่างกันนะคะ ถึงจะเป็นเอ่อรุ่นสามพันแปดเหมือนกัน แตกต่างที่เนี่ยเขาเรียกอะไรอะที่เหยียบเท้าเนี่ยนะที่นึกไม่ออกอะเขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษาไทย <laughs> โทษที มันแตกต่างกันนะคะ ให้ดูตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้แล้วก็เพดานนะนะคะ ที่ถีบอะแตกต่างกัน แล้วก็เห็นไหมคะ
Right, light different.
แล้วก็เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ที่ตัวแฮนด์นะคะ เบรกล้อหน้าล้อหลังก็แตกต่างกัน อันนี้เขาจะเป็นงงข้างหน้า Je pense นะอ้วน ซาดิวัน
This one it's little bit more old, yes.
มอมอโอนใช่ เครื่องตัวนี้นะจะเอ่อเป็นรุ่นแรกก็ตัวดำนี่นะคะตัวสีดำนี่นะคะเพราะ
No, it's in the same year.
เพราะ ดูดูที่ตรงนี้ที่นี่ที่เบรกล้อหน้าล้อหลังตรงเนี้ยมันแตกต่างกัน อันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นก่อนของตัวดำนะคะ แต่เราไม่รู้ปีนะต้องถามน้องชายเขา
We go to, to France before every family have one Solex.
อ๋อเหรอเขาบอกว่า
The grandpa also to go to the shop, to go to the job, to
ใน เออ
don't drive very fast. Eh?
เออ มันขับไม่เร็วนะคะ บอกว่าในสมัยก่อนนะในในปียุคปี แปดสิบ เจ็ดสิบ หรือ หกสิบ เนี่ย ที่ฝรั่งเศสจะใช้รถเอ่อ Solex กับโม Mobylette เนี่ยแหละค่ะ ไปจับจ่ายซื้อของซื้อขนมปังตาม boulangerie อะไรต่างๆนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวดูพอเขาซ่อมเสร็จ ล้างทำความสะอาดแล้วซ่อม engine เสร็จ จะลงจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเออแล้วให้ดูนิดหนึ่งไฟท้ายเห็นไหมคะ ไฟท้ายของรถ เออ Solex สีแดงเนี่ยนะคะ ถึงจะสามพันแปดเหมือนกันนะคะ แต่ไฟท้ายเขาก็แตกต่างฮะ อันนี้เป็นรูปทรงนี้เห็นไหมส่วนไฟท้ายอันนี้ จะเป็นรูปอันนี้ ตัวเนี้ยจะใหม่กว่าตัวสีแดงนะคะ
And there you have the spark plugs, reserve spark plugs. You turn there.
อ๋อเหรอ spark stay
I need to make up. Stay there.
อ๋อ
You have a small coffer.
อ๋อเขาบอกใต้ เนี้ยมันจะมี
I need to have a key to make open.
อ๋อ มันตัวนี้มันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ
Yeah.
ช่องเก็บเอ่อ spark กับหัวเทียนอ่ะใช่ไหมเออเออ
Coffer. Coffer to the spare parts.
เออ ใช่เป็นเอ่อกล่องเก็บเอ่อหัวเทียนอะนะคะโอ้แต่ต้องใช้เครื่องมือไขนะคะ เพราะว่ามันแน่นมาก เขาต้องใช้มือเออมัน
Blocking.
blocking ใช่ ตัว แดงก็เหมือนกันนะคะเนี่ยเห็นไหมสีแดงก็ตัวแดงก็เหมือนกัน
Stay in there. In there, same.
นี่ก็เหมือนกันเขาก็จะมีกล่องเก็บหัวเทียน อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่น้องเนเขาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแล้วก็ตรวจเช็คเครื่องยนต์เปลี่ยนซ่อมอะไรต่างๆให้เขาอะนะคะ โอเคค่ะ แล้วเรามาเจอกันตอนที่เขาสวยงามเช้งกระเดะนะคะ ตอนนี้แบบอย่างสกปรกมากเลยล่ะ นี่นะคะ Moto Velo Solex นะคะ
Tuyau là, le retour d'essence là, voilà, c'est
เออ
Je préfère le rouge, ceci dit,
สามพันแปด
c'est le tuyau là.
même si tu me dis, parce que c'est mon premier, voilà.
นะคะ เออที่น้องชาย
Voilà.
ของ
Puis je t'ai refait une poignée.
ลุงอ้วนเอามาฝากให้ ช่วยดูเครื่องยนต์เพราะมันโดนน้ำท่วมนะจอดอยู่ในการาจโดนน้ำ
Il n'y en avait plus. Ok. Ce morceau-là, il pas.
ท่วมนะคะ ทั้งสองคันเลย
Et t'as enfin mis ça.
ตอนนี้เขาก็มาจัดการล้าง
Parce que sacre
J'ai mis une vis comme ça, on ne
เครื่องยนต์
bleu.
la verra pas.
ดู
Oh oui, oui, oui.
magnet ดูต่างๆเนี่ยนะคะไม่ได้
Celui-ci pas, il se détache encore si tu tires dessus, va.
เปลี่ยนอะไรเลยนะคะเพียงแต่ว่ามาออกมาทำความสะอาด
Il va se détacher. Mais je prenais celui-là pour aller sur l'autre.
เครื่องยนต์เขาใช้ได้มากเลยนะคะ
Il va se détacher celui-là.
เอ
Non, pas si tu tires vraiment.
อ
Tu as mis un
Moto
J'aime bien, ouais, ouais.
marteau.
Velo Solex ทั้งสองคันนี้นะคะ คันหนึ่งน่าจะเป็นคันสี แดง
Là,
Et c'est bien parce que...
นะคะ ก็
Euh...
pour mettre en route ici, tu as le starter.
จะเป็นรุ่น เก่ากว่า ก็อยู่ในปีหนึ่ง
Hein.
Mais attends, il faut que tu me rappelles parce qu'il y a tellement de...
เก้าหกหก ส่วนตัวสีดำก็อยู่ในปี
Le starter par là, c'est marqué dessus.
หนึ่งเก้าหกแปดนะคะ
Oui.
Départ par là, et
Oui.
มันใช้งาน
puis dès qu'il tourne un peu, tu reviens en arrière, tu
ได้ได้ดีนะคะ สภาพของเขานะ คะ
c'est ok, voilà,
Ok, alors je vais...
ในสมัยก่อนที่ฝรั่งเศสเขาจะ ใช้
Je vais mettre la lumière.
เอ่อ
Voilà, ça, c'est ce que j'ai fait faire.
เวโล เอ่อ Velo
On a démonté tout le bazar ici.
Solex เนี่ย นะคะกับเอ่อ Mobylette
Tout était euh,
ออกไปจ่ายตลาดกันนะคะไปซื้อขนมปังไปซื้ออะไรอะมันต้องใช้
plus dans la boue, et puis on a refait les moteurs, regardé l'allumage, et puis tout le, démonter tout le carbu sur celui-là.
ใช้เท้าถีบนะคะจึง เออ ไม่ไม่ ไม่ได้
Mais bon, il n'y a rien dedans, hein, c'est deux fois rien.
สตาร์ท ด้วยมือ ด้วยเครื่องเครื่องยนต์นะคะ
Et ça, c'est le retour d'essence ici.
อันนี้มันก็มีเครื่องยนต์นะคะ
Hein.
แต่ก็เติมน้ำมัน
Ça aspire par le cylindre.
Combien de litres de de benzine
Ah.
C'est combien de cylindres? cinquante, ça, non?
Non, non, c'est quarante-neuf centimètres cubes.
Oui, cinquante.
อืม
Euh, forty-nine, forty
forty-nine C C.
C C.
Forty อ๋อ fifty-nine C C เองเหรอ engine
Yes,
fifty C C.
เออ fifty C C
and I have a friend, I have a friend,
อ่าฮะ อ่า
he has been from, from
อ่าอ่า
Perth
Alors.
to, from Perth to Sydney
อ่าฮะ
with a Solex in one month.
ว้าว one month
Voilà.
five thousand.
อ่า
That's, that's the piston.
อ๋อเดี๋ยว piston ของเอ่อ Velo Solex นะคะ Petite นะเนี่ย
Voilà. Yes, of course, cannot stay there.
เออเหรอ petite อืม
You have to, the three rings
เออ
to make the uh, allez, compression.
อ่าฮะ
One, two, three.
เออ
Voilà.
แคสเกอร์เลย moto big one
The same system, eh?
อืมนี่ค่ะนี่นะคะ การสตาร์ทของเขานะคะ เดี๋ยวดูนะ
Oui, oui.
อันนี้น้องชาย ของลุงอ้วนจะสตาร์ทคันสีแดงแต่ลุงอ้วนจะสตาร์ทคันสีสีดำนะคะ
Je vais mettre le starter. Là.
เดี๋ยวกันนะคะ อ่าอี
Non, non, tu n'arrives pas là, dans la montée, tu
อ่ะ เดี๋ยวเขาจะ ว่าอองโอ เดี๋ยวเขาจะมาสตาร์ทข้างบนนี่นะคะ
Quand ta porte, tu ne pousses pas, tu dois pédaler.
Oui, oui, je vais pédaler.
สองพี่น้อง อ่ะ
Et dès qu'il tourne, alors je le remets tout doucement.
ตามกลาง สายฝนเลยนะคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแค่
That's the start to the race.
ทำล้าง สะบัด Start to the race เออ ใช่ to water race <laughs> อ่ะพี่กับน้อง
Hey, hey, I have the best time, eh?
เอเอ อโต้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 
So, uh, hey, second time you stay one meter
อ่ะ เฮ้ย
Yes, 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 yes.
back side me, eh?
เดี๋ยวนะเออ
Okay?
start combien เออ combien comment ça fait
Ah, tu vas pédaler. Voilà.
อ๋อ
Now,
อ๋อ mais comme ça โอเค
okay, no gear.
อ๋อ no gear and
Now you make that and the engine stay to the tire.
อ๋ อ อ๋อ โอเค
And then you push to the pedal.
อ๋อ แล้วก็ผลัก เออผลัก
Attention,
อืม อ๋อโอเค
go very fast.
โอเค โอเค โอเคอ่ะสองพี่น้องก็จะแข่งกัน อ่าโน่วะ
Solex,
อ่ามักขึ้นไปก่อนไง
je l'ai rencontré, sacré
ว้าว วันดองโอน
bonhomme, homme.
Solexiste, je t'ai dépassé, que Dieu me pardonne. Oh, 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 ne t'étais pas pressé, t'avais tout ton temps, t'avançais doucement, même pas énervé, t'avais l'air content d'affronter le vent vers ta destinée, jamais compliqué.
มันต้องข้อเข่าดี ดู <laughs> เอา น้องไปทางพี่ไปทาง มันน่าที่จะเหมือนกับเอ่อ รถจักรยานเอ่อ electric นะคะ นี่จะออกแรงปั่นนะคะ ขึ้นเนิน
Solexiste, ta réalité, oui, m'impressionne.
เอ้ยเป็นสตาร์ทขึ้นเนิน เนี่ยแต่เขามีไฟนะคะ เห็นไหมคะ ต้องออกแรงสตาร์ทต้องเอาอย่างแรง สตาร์ทออกแรงปั่นค่ะ
Solexiste, la rapidité ne te passionne.
ตอนขึ้นเนิน นะคะ แต่พอตอนลง ตอนลงเนินมา
Ceux qui vont très vite courent à la faillite.
นี่ จะไม่ต้องปั่นมากเลยนะคะ
Toi, tu cours moins, t'es bien plus malin, ça ne change rien, t'iras aussi loin, la vie est magique pour les nostalgiques.
เพราะ ว่าแรง แรงโน้มถ่วง อืม ท่ามกลาง สายฝนโปรยปรายนะคะ เนี่ย อ่า โอเค มาร์คเซนแป้ซุปแป้
Solexiste, on vous voit partout, ça refonctionne.
เอาต่อคิว
Solexiste se donne rendez-vous, je sais ça t'étonne. Ils sont arrivés de tous les côtés, tous en même temps.
เนี่ยดูดู อ้วน เดี๋ยวดูดูอ้วน
C'était très marrant pour se balader en redémarrant, on dut pédaler, tous en souriant.
อ้วน เอาตอนที่ออกมา ต้นเดี๋ยวไปอยู่ดาริยา ตัว เออ
Solexiste, tu roules bien trop vite, ça me frissonne.
โอเคเลยค่ะ โอเค
Solexiste, grenouille, tu évites, ah ben ça m'étonne.
โอเค สวัสดีตัว
Ne pas écraser, tu dois zigzaguer, ne pas les broyer, il te faut freiner, tu dois ralentir, ta vitesse réduire, lentement conduire, tu dois ralentir.
โอเคป่ะ โอเค เราใส่ต้องเข้าเกียร์ออก เกียร์นะคะ เอาตัวยงนะบักเรือประตู ว่าเรือประตูเนอะ
Solexiste que j'ai rencontré, quel chouette bonhomme. Solexiste, tu m'as adopté, je serai ton nom.
สุดแม่ เอาไป น้องเข้าข่าวดีกว่าพี่อะปั่นใหญ่
Pom, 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 pouet, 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 pouet.
เอาแข่งกันสองพี่น้อง
Solex, je l'ai rencontré, sacré bonhomme. Solexiste, je t'ai dépassé, que Dieu me pardonne.
เอาหมักเต็มไม่ได้เปิดไฟขี่
Oh, ne t'étais pas pressé, t'avais tout ton temps, t'avançais doucement, même pas énervé, t'avais l'air content d'affronter le vent vers ta destinée, jamais compliqué.
ลงเขาเห็นลงลงเนินเห็นไหมคะไม่ต้องปั่นมาก นี่หมักเซนซิกแซกอีกด้วยอ้า พูดเขิน เท่นะหมักเซน อันไหนละอ้วน
Solexiste, ta réalité, oui, m'impressionne.
มองไม่เห็นอ้วนโอ เค
Le, le rouge, il traîne pas bien de l'avant, il faudrait le nouveau bloc.
Solexiste, la rapidité ne te passionne.
Il n'y en a pas dedans, dans la caisse. Oh,
Ceux qui vont très vite courent à la faillite. Toi, tu cours moins, t'es bien plus malin, ça ne change rien. T'iras aussi loin, la vie est magique
อื ม
Bien.
pour le nostalgie.
Ouais, tu l'as aussi, non? Mais c'est l'humidité, non?
On vous voit partout,
อ่ะคะเนี่ย la pour il va allumer le
ça refonctionne. Oh,
là-bas
oh,
Marcel
Solexiste se donne rendez-vous, je sais ça t'étonne.
Lumière.
Oh, oh, ils sont arrivés de tous les côtés, tous en même temps.
อ๋อเห็นไหม <laughs>
C'était très marrant pour se balader en redémarrant, on dut pédaler, tous en souriant.
โอเค c'est bien. เป้ สุดยอด สุดยอด อ่ะเร็ว shake hand shake hand อ่ะวันนี้
Solexiste, tu roules bien trop vite, ça me frissonne.
สุดยอด สุดยอด โอเค
Oh, oh,
อ่ะ
Solexiste, grenouille, tu évites.
โอเค bien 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 <laughs>
Ah ben ça m'étonne. Oh, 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 ne, ne pas écraser, tu dois zigzaguer, ne pas les broyer, il te faut freiner, tu dois ralentir, ta vitesse réduire, lentement conduire, tu dois ralentir.
เบร ก Moto Velo Solex นะคะ อันนี้หลังจากที่ ทำความสะอาดตรวจเช็คเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวยงามนะคะ ขับเคลื่อนได้ดี
Solexiste que j'ai rencontré, quel chouette bonhomme, oh,
พี่กับ น้องสองคนก็เอาไปลอง
oh,
test กันมาแล้วนะคะ
homme. Solexiste, tu m'as adopté, je serai ton homme.
สวยงามค่ะ
Pom, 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 pouet, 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 pouet.
<laughs> เอาโจ <laughs> ไอ้เจ้ามัก <laughs> ทำความสะอาด engine แล้วก็ตัวรถ ไอ้เจ้ามักจำเจ้ามักแหลมเบียงเหรอ <laughs> ไป เร็ว <laughs> มักเร็ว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 มักมัก